นี่ก็ได้มาเลยครับ
อันติหรือว่า
ฮะ
มันคืออะไรอันติวะ
อันติมันคือเอ่อ วิชา มันคือแบบ skill ของเราอ่ะ
อ่ะ
เออ
อ๋อเลเวลเหรอ
ฮะ
มันหมายคล้ายๆเลเวลไหม
ไม่อะมันเป็นแบบพลังอ่ะเข้าใจไหม
อ๋อ
อ่ะ
อันติ อันติ อันติผู้ใหญ่คือปวดขี้ เราอยู่ใกล้ๆกันไว้นะวันนะ
บริยาน
งั้นเราก็ตายนะ ได้นะ โอเค เป๋าสามคูณสาม
เย็ดบ่ได้ปืนเพราะอันคือเท่แท้วะ ขนาดปืนพกยังไม่มีให้เล่น โคตรเท่
เทียบเลยตรงนี้
คือบ่มีวะโอ้ยนี่ตึกแง่บ่ค่อยมีหยังวะ ลงดีกว่า โอ้ได้ใช้หมัดต่อยเขาอีหลีเดะนี่ปืนก็บ่มี ทุเรศแรง ลูกซองสองนัด
โอ้ย มาแล้วมาแล้ว
อย่าฟ้าวเด้อเปิดอัลติบ่ทันเด้อ
ต้องพี่ว่า คนตัวนี้ มันนี่คนมันนี่คน คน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 
มาเราได้แล้วของดี ใส่มีทางนี้ ขึ้นทำไมล่ะพี่มันก็ขึ้นบ่ได้ อ๋อเห็นละ เห็นละเห็นละเห็นละ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้ย โมแมนคนตัวนี้มาได้แถบวัด เล่นเรียนลีลาแห้ง
ของว่ะโอ้ทุเรศแท้ เอ้ยอันนี้
มาบ้านหน่อยบ้านบ้านหน่อยจะดีกว่า
เอ้ยอันนี้มันคืออิหยังวะ
อะไรอ่ะ
ระเบิดเหรอ
แมนระเบิดไปแล้ว
แล้วมันเกี่ยวหยัง เวท
นี่ สวย ว่าพี่จิ๋วอย่าพี่จี พี่แต่มันยิงไหนหน่อยเดียว
บ่ฮักก็เซาเถาะ เฮ้ยบ่มีเงินซื้อคูณหกบ่ได้ ไปต่อบ่ได้
ระเบิดเวลา ว้าว ว้าว
มาเอากระเป๋าสาม
เกิดลูกเขียวเพียบเลยนะ ไม่แล้ว
บ่ฮักก็เซาเถาะ ไปต่อบ่ได้ก็พอส่ำนี้นั่นนะ
อ่า
กรีดยางอยู่ใต้ไม่ปลอดภัยมากรีดยางมอเตอร์ไซค์
อ๋อ
อยู่ <laughs>
ฮึ
เฮ้ยอิหยังนี่
กรีดยางมอเตอร์ไซค์ก็มา
ปืนอิหยังนี่ เฮ้ยอันนี้มันคือปืนอะไรวะ
มันเป็นยังไง
ว้าย
โอ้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 
มันเป็นตาย้านแท้
ยังวะ มีเจอหน้าตาอ้วน
นัดเดียว เล่นเบิดล่ะ
อ๋ออาพีจีอ่ะ
บ่รู้ที่มันจะเป็นหัวแหลมแหลมอะ
อ่า ไอหัวปีอ่ะ
เออ เฮ้ยมีเงินจักบาทเอามาไถดิ
เดี๋ยวไปหา
ไหนเอาตังมาไถหน่อยสิเจอกันที่ร้านค้า ร้านค้าอยู่ไส
เขาอยู่ใต้ พี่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 มาครับมา เขาอยู่ใต้พื้นที่ใต้เนี่ย เสียเปรียบเลย
พื้นที่ราบลุ่ม
ซื้อคลิปตรงนี้ ขอคลิปตรงหน่อย
เออให้หนูมีอยู่บ่หนังสือ เปลือง
อ่าขอแน่ โอเค ไปตัวบ่ได้ก็พอสำเนียงละนะ
สวย ครบ บอกเลยของตานี้ เฮ้ยเฮ้ย
เขาไปขึ้นภูเขา
ต้องเจอมึงเจอกู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มึงเจอ
สวย ไปขึ้นหมองฉันมากไป
ใช่ปะ
เป่าสามขวดได้แล้วบ่
ไปโหลดแล้ว
โอเค ได้แล้วเขาตัวหนาวเนี่ย
ไปก่อนไม่รอด้วยนะ
โอเค
อ้าวคือบ่มีระเบิดวะไปซื้อระเบิด คูณหกหนูเล่น หนูเล่น
ว้าว
คูณหกหนูเล่นแบบซูมสุดบ่ได้เดะ มัน อั่น ใกล้แรง อือต้องซูมออกให้เบิดอะ
มา
จั่งได้ มา แถวนี้บ่มีคน
ยึดตำแหน่งเท่านี้ก่อนบ่นี่นี่สูงดี
บ่มีคน ขนาดบ้านยังบ่เปิดเลย พู้นมันอยู่ทางพู้น
มามาโอนมาเอาอันนี้มาเอาของ
ของหยัง
ของใน
พร้อมแล้ว
ในหอคอยนี่
มีเบิดแล้ว ฮ้วย
เปิดประตูหอคอย
มันสิไปซ้อไสเนี่ย
ว้าว มันลงไปห้องลับอู้เอาไป
มันสิไปซ้อไสเนี่ย
สไนเปอร์มันต้องใส่ดิ
ขึ้นทางเก่าติ
เออ มันสิ
เอ้า ขึ้นทางใดวะ
นี่ เธอมีสโคปยังเธอมีตัวมา
หก อ๋อ เห็นละ เห็นละ
ขอซะ
บ่มีทาง
สวยสวยต้องสวย
บ่ได้เล่นแหม บ่ค่อยรู้จัก map บ่รู้จักหยังเลย
ขอสโคปหน่อย
บ่เล่นอยู่ อุตส่าห์ซื้อมา <chuckles>
โอ้
โคตรมีน้ำใจต่อทีมเลย
เขาบอกเขาบอกคือเขาปะ
ฮะ
เขาบอกเขาบอกไปน้ำสันเขาสิลบได้ข้างล่างมีคนบ่ปะเราก็ลัดอ๋อเราก็ลัดเลาะมาตามบ้านเรือนที่แตกพังนะฮะแต่บอกเลยว่าไม่เห็นอะไรเลยว้าวไทยเอ็มโฟไทยเอ็มโฟวัน
ได้แล้ว
สวย
เอ้า คือคลานลงไปฆ่ามันได้วะ
ผมจะเก็บไว้เฮ้ยนี่มันกระต่ายขอมองก่อนปะ
เดี๋ยว สวย
นี่
บอตแม่งหายตัวได้บ่วะ ขนาดยืนเบิ่งมันแล้วมัน มันแล่นมาฮอดเราแล้ว
ว่า
ข้างหน้าข้างหน้าเราปะมามามา
ว่าไปเสีย โอ้สปอร์ตกระเป๋าจะเต็มฉันลืมทิมดูก่อนนะ ฮะ
หือ เอ็ดเคคนเดะนี่อ๋อเห็นแล้ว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 
กด มาให้หน่อย โอ้โหไกลกันมากเลยเรา
ม่วยกูย้านอ้ายอยู่ติ
ใจเย็นด้วยเลยฉันกำลังไป
ไปอีก นะ
เฮ้ย เดี๋ยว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 
โอ้น้องยิงไม่แม่นอย่าทำเป็นยิงขอร้อง
ลากครับโลกนี้ โอ้สวยมากโหดเหลือเกินนะ
ตีเดียวกันจ้ะ แยกกันอยู่ก็แนวนี้ล่ะ พวกสูนี่แยกกันอยู่ก็แนวนี้ล่ะ
เออ เหมือน เหมือนเรานี่แหละ ตอนนี้
เราเอาอัน
เฮ้ยข้างหลังวะ
เอาแหน่เอาแหน่เอาแหน่ โอ้คนเหลือหลายอยู่เดะ เอามันเถอะแม่ บ่ไปบ่บ่บ่ ไว้
นวด
ศพบักห่านี่อยู่ไสวะ
เก็บของอยู่ ว้าว เอ็ม โฟร์สวย
โอ้แต่ได้ซะบ่
สองบอกเลย
เอ้า
อื้อเอา
บ่
ไป มาบาน เจอแถม
อืม
ตามฉันมา
นี่เอ็ม
อ้วน
โฟร์ นี่ท้ายคูณสามอยู่นี่
ได้แล้วได้แล้วเดี๋ยวผมไปไป
คูณสามก็มีเดะ
คูณสามไม่เอาไม่เอา
อ้าว แมปนี้มันบ่มีรถติ
บ่มีใด
อ้าวเหรอ
มันนี่กันอยู่เซฟองหันวะ โอ้คืออยู่ไกลกันนะ
บ่ไกล แมปมันอันนี้
โอ้ มันแล้วแล้ว
ระวังเด้อระวังเด้อ
Marked a location.
ไม่ไม่ได้ไปเขาดีด้วย
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว โอ๊ยบอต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 
เอาเนี่ยเอาเนี่ย
บ่มีสไนเล่นบ่ได้
เอารถเอารถเอารถ
บ่อ้ายอยู่ใกล้อ้ายเอาโลด
ฉันเอง ฉันเห็นมันเองค่ะ
นี่นี่อยู่นี่
Marked a location.
อ่า โอเคโอเค
มีสไนเสร็จนะบักนั้นว่าหั้นนี่
อ่า เรียนไวดีวะ
แม่นมันแล่นไวอีหลีอ้อ
พอตัวนี้
I need consumables.
เอ้า
เรียนพอท่านเลย
เซิร์ฟนั่นเด้เดะละ
เห็นเอ๊ะ
ถืออยู่
เรียนรีเซยอ่ะ
ถืออยู่ เบิด
โอ้โห
<chuckles>
เย้ เย้
ตัวนั้นคือบักไกลหนึ่งเอา
เออ เรียนน้ำกรดห้อยๆวันสุดท้ายถือยิงตายซ้ำ เราอยู่ห่างกันมากเลยนะวันนะ เฮ้ย ตัว กี่ตัว
ตัวเดียว
เฮ้ย
มันนั่นอยู่ข้างหน้าอ้ายนะ กูแนมไปยังเห็นเนาะ
ตาดีใช่ปะ ตาดีใช่ปะ
แม่นนี่ก็เร็วดีอยู่ แต่ว่าบ่
มีเปล่า
บ่ชินทางบ่รู้จักหม้องดีมึง พู้นอยู่พู้น
อ่า เดี๋ยวกำลังไปหาตัว
อือ ตั้งแต่บอตมันแล่นเร็วนี่ล่ะ หายาก
เฮ้ย อะไรเห็นดิคนนี่น่ะ
อืม
คนอีหลีคนอีหลี
มึงให้กูเห็นมึงนะ อ๋อ คือแล่นลงแท้อาว คือมาแล่นลงแท้
เอาตัวนี้ไปใส่วะ
บอตมันรู้จักปั๊มยาบ่วะ อ๋อเห็นละ
คิงบินเสียงคิงบิน โอ้ โอ้ โอ้มันเป็นไปสิบหรอวะ
โอ้ย
โอ้
บ่ละเวอร์
หัวเถอะเว้ย <laughs>
ขาเนี่ยหาเก็บของดีกว่า ว้าวว้าว
นั่นนะ
ว้าวว้าว
นั่นนะ
ว้าวว้าว
อ่า อ่า
เอาเรื่องเด้อเอาเรื่องเด้อ
หมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้ว หมดว่า
ตายวงก็มี
หมดว่า เออ
เนี่ยมันบ่ม่วนญ้อนพวกตายวงละ
โอ้ยฉันละมักคือหยังนี่
แม่คนมีสไนเปอร์ส่องไหม
เหลือสองสอง บ่เห็น บ่ยิงเลย
นี่หมอ อยู่แถวนี้ล่ะ อืม
<laughs>
หัวแตกไปเลย อา
มั่ว นี่เอิ้นลูกค้า
อุตส่าห์อยู่กลางวงเลยเดะมันไปไสวะ
บอกได้เลยว่า มุมนี้ ดักดีแฮง
มันเป็นคนบ่วะ มันเป็นคนบ่บุ
อาจจะเป็นคนเพราะมันลีอ่ะ อ่า
ว่าแต่ว่าเรายิงเยอะเกินไปมันสิตีถอยหลังเอา อ๋อ
อ่า อ้าวบ่แม่นคนแล้วป่ะ หรือตัวสุดท้ายเป็นคนวะ บ่แม่นดอกบ่น่าสิแม่น
เอามัน
โอ้ย ขอหน่อยขอหน่อยขอสไนเปอร์หน่อย
มาติล่ะมาติล่ะ อยู่พี้
Watch out!
อ่า
มันสิยิงหนูตายก่อนนี่ฟ้าวมา
โอเคโอเคแป๊บนึง
มันมาแล้วนี่
เอ
กูตาย กูตาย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 
เรียนมาหาเขาเรียนมาหา
กูตาย กูตายว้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 าย
เนี่ย
เออ
เออ
สวย
น่า
กูตาย
อี
มาแหมมาแหม
เรียนออกมา
เออ
ยิงเอาดิ
อุตส่าห์
โอ้ยไกลกันโพด
อยู่ไสวะบ่เห็นเลยวะ เอ้าอยู่ไสล่ะน่ะ มันคือบ่เห็น
พี่ละกำลังเรียนไป
อ๋อเห็นละ
เนี่ย
อือมา
We are number one.
ตั้งในหญ้า
ฮ่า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 
เอาอีกแล้ววะ
เอาอีกแล้ว อย่าบ่ติด เฮ้
มันคือบ่ติดวะ
เฮ้ เรียนติดเด้อ
นั่น
เอา
เขาล้างล้าง วอย
<laughs> เฮ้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 ไม่ได้ยังชิวอ่ะ
ไม่ซึ้ง
ไม่ได้โหดเฮ้
อะไรจะคิวอ่ะ
เขาได้ ป้าสิบสองคิวตัวจีดป้าดว่าอยู่สิบเป็นอยู่
อืม
โหดโพด